นัดกันเป็นดิบเป็นดี อีอีดนี่บ่ต้องไปแถมหามันละแต่คืนน่ะมาแคนเซิลละ ถ้าไปแต่ลุกมันไป เยเปิ้นเต้งโทรหิมไต จะได้ก็มาฮับสายขับรถไปถึงบ้านกูนึกว่าจะได้ไปอันชันสูตรพลิกศพเรียบร้อย ก็นึกว่าตายซื่อเลิกเทิกอีเนาะ เป็นว่าเอาไก่ชิวกี้ลง เหือปิเหือปัง แม่บะตันแอบน้ำบะตันบะแม่ กูเนี่ยได้แม่เจ้า ได้มาจองตี้ฮือ แต่ต้าลุก จ้าเปลี่ยนได้ไปแล้วเจ้าเป็นกะเทยอู้แล้วต้องมีสัจจะเนาะอู้แล้วต้องทำตามสัญญาเนาะ สุดท้าย คลิปวิดีโอคลิป สุดท้ายที่ท่านลุกค่ะ ส่งส่งคุณเอ็มค่ะ ส่งคุณคุณเอ็มกลับกรุงเทพ